เอาละค่ะ สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าปิดก่อน <laughs> เออเออเออโอเคโอเค มันมีเพลง เมื่อกี้ลืมเปิดเสียงอ้าวเฉยเลยอะ
อ้าวหวัดดี
หวัดดีจ้าคุณเลงลี่สุดสวยงาม โอเค
มือใหญ่
<laughs> เนี่ยเออมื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 อเท่าใบตาเลย <laughs> โหดอะเออวันนี้เราจะมาทำตัวเองเป็นเค้กกันเลงลี่
อือหือ
คือฉันน่ะอยากจะให้เธอเป็นเค้กฉันจะได้กินเธอง่ำง่ำง่ำ
อ้าไม่นะ
โอเค โอเค อันดับแรกเอ่มอันนี้คืออะไรอะเออมันน่าจะเป็นเนย
หรอ
เออเวลาทำเค้กมันต้องมีเนยป่ะ
ทำไมเนยมันสีแดงอะ
<laughs> นี่มันเลือกสีเนยได้อ๋อ <laughs> ทำไมพูดพร้อมกันเลยอ่ะ
อ๋อ
โอเค โอเค อ่า คือแบบ butter shop มัน โอเค มันให้ทำเอ่อ butter ให้ทำเนย เอ่อทำเนยของตัวเองเหรอแล้วมันก็เลือกสีเนยได้
อือหือ
แต่ว่าเราไปที่อื่นต่อดีกว่า
อือหือ
เอ่อโอเค ก่อนอื่น เอ่อ เราเข้ามาดูนี้ก่อนเลงลี่ตามฉันเข้ามานะโหเธอมีสีเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยอ่ะ
อ้าว อ้าวเธอไปทางไหนหรอ
โอเค นี่โอ้ยเจ้าตัว โอ้ยฉันโดนแบบอ้ายทำไมผมมันอย่างนั้นอ่ะอ้าวทำไมผมสีเป็นแบบนั้นล่ะ อุ้ย อุ้ยตัวดำเลยอ่ะ โอ้ ตัวดำเลยอ่ะ โอ้โห บอกเลยว่าแบบตัวดำเลยอ่ะทริปครั้งนี้ โอ้โห <laughs> ผมใหญ่ขึ้นร้อยเท่าเลงลี่
เอ้ย จริงใจอยู่
เออ เออ ใช่ <laughs> โอ้ย
ทำไมเธอเปลี่ยนไปล่ะ
ฉันเข้าไปในเครื่องนั้นแล้วก็เละเลยอ่ะ
เข้าทางไหนหรอเข้าทางไหน
เข้าทางนั้น เข้าทางนั้น ฉันจะพาเธอเดิน เออ นั่นแหละ ขอให้โชคดีนะเลงลี่กับการเป็นตัวดำ
อ้า
<laughs> ดูสิตัวฉันกลายเป็นแบบหัวเลโก้อะที่แบบมันมีรูๆอะเออ
ช่วยด้วย อ้า
มันมีรูเขาเรียกว่ามันมีรู โอเคเลิกทำเสียงได้แหละ คือแบบ
โอ้ย
หางมันยาวมาถึงหน้าฉันเลย
เธอเห็นฉันไหมอะกระบวนการ process อะ
เออล่ะเห็นแล้วแหละ
โอ้ ย โอ้ย
ตัวดำเลยอะ
โอ้ยทำไมหัวใหญ่อะ
หัวใหญ่เออ ต่อไป
แต่ก็น่ารักดีนะ
<laughs> ผมยาวด้วยอะเออดีอะผมเธอยาวขึ้นเลยนะเนี่ย
อืม อืม
ดีเลยเนาะโอเค คือรู้สึกว่าผมมันเกินกระบาลด้วยเนาะ
ที่มันเป็นรอยๆมันเป็นช้ำรอยช้ำใช่ไหมเนี่ย
<laughs> นั่นสิ อุ้ย ฉันได้ไข่
หืม
พาฉันเข้าฟาร์มแล้วตัวฉันเป็นลายไข่
หรอ
เดี๋ยวนี่คุณทำไมตัวฉันเป็นแบบนั้นล่ะโอ้ยเออจะบอยจะบอยโอ้โหเธอตามมาด้วย
ฉันตามไปด้วย เผื่อน่าจะเนียนขึ้น
หน้าฉันเป็นไข่ อุ้ยโดนโดนบดอ่ะ ทุกคนเคยเห็นเครื่องปั่นไหมเฮ้ยเครื่องปั่น
อ้า
<laughs> ตัวเละเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่หน้าเนียนขึ้นนะ
หน้าสีพาสเทล หน้าพาสเทลเลย
อื
<laughs> มันเอาหน้าเราไปจุ่มกับอะไรอะเนี่ย
มดูดีกว่าเมื่อกี้ ใช้ได้อยู่
เออเหรอ เธออยากสวยเหรอ
อืม อือหือ
<laughs> อยากสวยเพราะอยากเป็นเค้กที่แบบสวยงามใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเหรอ โอ้ยเนาะ เรามาเข้าทางนี้เออ
ป้าลองเหอะ ป้า
จึ๊บอุ้ยตัวเป็นมัชเมลโล่ไปแล้วอะเฮ้ย
เอ้ย
มันจะทับเราอุ้ยอุ้ยโอ้ ตัวนุ่มฟูขึ้นนะเนี่ย ดูสิ <laughs> เรากลายเป็นเค้กเหรอ
ใช่ค่ะเป็นเค้กไปแล้วอ่ะ
โอเค ในเมื่อเรากลายเป็นเค้กแล้วก็งามเลิศที่สุดในปัตตภีโอเค <coughs> เนี่ยมันมีทางเข้าสามทางก็คือมันจะมีแบบเป็นแบบเย็นเนาะธรรมดาแล้วก็แบบเป็นแบบอบจนร้อนอะ
อืม อืม
เอิมเอาไหนดียัง
เอาอันไหนดีอ่ะ ชิลไหม
อื มเออชิลก็ดีนะเพราะว่าแบบฉันจะได้แบบตัวเย็นๆหน่อยอะ
อืมแต่ละฉันเข้าเข้าช่อง normal ดีกว่า
<laughs> เหรอโอเคโอเคป่ะฉันเข้าทางอู้หู อุ้ยมันพาเข้า ทางแบบ ก้อนน้ำแข็ง โอ้ยเย็นดูสิ
อุ้ย
ของสั่นเลย
ตัวสั่นเลยเหรอ
<laughs> ใช่ เย็น
ของฉันน่ะ ธรรมดาธรรมดารสช็อกโกแลตเหรอตัวดำเลย
<laughs> ก็เธอโดนออกมาดิ
เอาเหรอ
โหมันมีหลายอย่างเลยอะดูดีดี
อบเยอะเกินอ่ะ ฉันเอารส
ว้าวมันมีแบบเรนโบว์
ฮันนี่ดีกว่า
หรอมันดูน่าสนใจเหรอดูดิมีสตรอเบอรี่ฮันนี่โคมอะไรช็อกโกแลตอะไรเต็มไปหมดวานิลาก็มีนะมีแบบสุ่มเลยนะโอ้ยเธอไปได้เหรอทำไมไปง่ายจังเลยอะ
อืม อืม ไปแล้วนะ ใช่
เดี๋ยวฉันไปเรนโบว์แล้วกัน
มันเริ่มสนุกอ่ะ
เออ ไป rainbow ฉันจะต้องเป็นเค้ก rainbow ให้ได้ไม่ โอ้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  โอเค เอา
อ้าวโหสวยเลยอะสีเธออะ
เออจริงด้วยอ่ะ
ใส่สีอะไรเนี่ยสีย้อมผ้าหรือสีผสมอาหารเนี่ยน่ากลัวจัง
โอ้ยสีผสมอาหาร <laughs> เออจริง
โอ้ สีน่ากลัวเกิน
น่ากลัวเกินไปเหรอ
อือหือ
มันไม่ได้หรอเลงลี่โอ้ฉันก็ต้องแต่งให้สวยหน่อยดิ
อืม สีมันน่ากลัวเกินนะ
ไม่เป็นไรถึงสีมันจะน่ากลัว ฉันก็ขอยอมรับตรงๆเลยนะ เอออันนี้มันอ๋ออันนี้ทางออกอ๋อฉันเข้าผิดทาง
อืม
<laughs> โอเคถึงว่าทำไมโดนดันออกมานะ ปะ Special Effect ฉันเลือกสีแล้วก็แบบรูปร่างเอฟเฟกต์ที่ต้องการแล้ว ฉันจะออกได้ไหมเนี่ยโอโอเคเออ เออไปไปต่อเหอะ <laughs> โอเคอุตส่าห์เข้ามาแล้วมันก็แค่ Special Effect โหได้มีกระประกายฟุ้งฟิงด้วย
อื
<laughs> ใช่ไหมล่ะเออฉันคิดอยู่ในใจเลยว่าเธอต้องพูดอย่างนี้แน่นอนโอเค
ม อืมดูดีอ่ะประกายฟุ้งฟิ้งด้วย
เออใช่ประกายฟุ้งฟริงเลยเนาะ
อืม
โอ้ยเจ๋ง
แล้วเราไปไหนกันต่อเหรอ
เจ๋งมาก ไปไหนต่อเหรออืมฉันว่ามันน่าจะเอาเอฟเฟกต์อีกนะ นี่ไงท็อปปิ้งป่ะเออ เอาท็อปปิ้งไหนดีมีหลายอย่างเลยมีระเบิดด้วย <laughs> แต่ว่าฉันเข้าทางนี้แล้วกัน candy cane แบบเป็นลูกอมอะลูกกวาดที่เป็นแบบไม้เท้าเหมือน ที่ไว้คริสต์มาสอะเอออู้สวยเลยนะเนี่ย
อืม
ว้าว
โอ้โห
โอ้ my god สวยมากเลยอะ
ไปบ้าง
อะลิงลี่เอิมฉันขอไปคุกกี้แล้วกัน เอิมลองอีกอันหนึ่งดิเผื่อมันจะแบบถูกใจกว่า นี่ไงคุกกี้โดนโปรยโปรยผงคุกกี้แล้วอะ โอ้ยเป็นไงบ้างอะ แล้วที่นี่เธออะไรเนี่ย
อืม ฉันว่าเข้าไปมันก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะ
นี่ไงเธอดูข้างบนสิว่าแบบ
อืม
มันมีอะไรแปลกไปเออ
อืม
เออเอาไหนดีอ่ะอืมจะเอาอันคุกกี้ไปเลยดีไหมแต่ว่า ขอคิดดูกันนะโอเคไปแคนดี้เค้กนี่แหละเออมันมันดีสุดแล้วแหละ
ไปบ่อยเกินเปล่าเนี่ย
อ่า ฮะอยากลองไงคนเขาอยากลองเออ
หรอ
โอ้ คือแบบ โอ้มัน เธอเป็นเค้กแบบเค้กเค้กรังผึ้ง
ใช่เค้กน้ำผึ้ง
เค้กรังผึ้งโอ้โหเป็นเค้กที่สุดยอดมากเลยครับท่านโอ้โห โอ้ แล้วคือแบบว่าเออ เราต้องเข้าไปในปากลิงที่หิวโหยนั่นนะดูดิถ่ายปกคลิปได้เลยรูปหนึ่งเลยอ่ะเออดีเลยเนาะ
อืม ปะเราไปกันยัง
เออ เออ คือ ถ้าเกิดเธออยากเอา special effect เหมือนฉันนะเออ
ทำไงอ่ะ
กด กดเกี่ยวกับตรงนี้เลย Special Effect แล้วก็เลือกว่าจะเอาเอฟเฟกต์แบบไหนอะไรยังไงก็เธอเลือกเต็มที่ตามสบายบงแบงบงแบงเลยนะ
หรอ อืมฉันอยากได้ประกายสีชมพูแบบเธออ่ะ
รอ แต่ว่าเลงลี่เนี่ยเป็น
อืม
คนที่ชอบสีม่วงและสีชมพูเพราะฉะนั้นต้องไม่เหมือนฉันเอาเป็นสีม่วงเลยจ้าเดี๋ยวให้
อืม
อ๋อ
โอเคลองกดดูก็ได้
อ่ะ แล้วเธอก็ต้องเข้าไปในเครื่องบดมหันตภัยด้วยนะ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่เครื่องบดดิเครื่องใส่ special effect เออ
หรอ
อืมใช่อ่ะเธอเธอเข้าไปเลยเดี๋ยวฉันจะรอเธอโอเค
โอเค
อ่ะ
อ้า
<laughs> เนี่ยฉันมารอเธอ เอ้ย
ไปเที่ยวออกมาแล้วโอ
<laughs> โอ้ย้น่ารัก
มีประกายสวย
ประกายฉวยเงางิงงงแงงด้วยอ่ะ
งุ้งยิงงุ้งยิงปะ
อ่ะไปไหนต่อ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าไปไหนต่อ
ปะ ให้มันกินกันกินเค้ก
เออเราต้องเข้ามาเอ้ยลิงนี่เราจะเข้ามาโดนลิงกินจริงๆเหรอแล้วคือลิงกินเค้กด้วยเหรอ
ไปแล้ว
เค้กก้อนเล็กขนาดนี้ว้าย
อ้า โดนน้ำกรดอ่ะ
ว้ายน้ำกรดว้า
โอ้ยแสบตัวเลยอ่ะ
จี๊ดโอ้ย เอาฉันกลายเป็นแบบนี้เลย
เอา เธอ
เอ้ยกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วอะ
เอาฉันก็โดนน้ำกรดเอา
มม ดูติ ฉันกลายเป็นชุดเดิมเลยอะ
เค้กละลายเลยอ่ะ
โธ่
โถอุตส่าห์สร้างเค้กไว้อย่างสวย
ไม่ใช่สินี่เรากำลังโดนย่อยต่างหากนี่เราไปโดนโดนนะไม่ใช่
เอาเหรอ
เออเรากำลังโดนย่อยกันเองเฮ้ยมีเพื่อนๆด้วยสวัสดีโอ้โหเพื่อน
โอ้ ย เฮ้ยเพื่อนทำไมไปจุ่มไม่ไม่อาการไม่เป็นไรอ๋อ
เหมือนเหมือน เหมือนอุนจิเลยอะ
<laughs>
<laughs> อุ้ย เฮ้ยทำไมมีเนื้อด้วยนะกลัวอุ้ยอุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย ฉันยังไหลไปเรื่อยๆเลย
เอ้ยทำไมแล้วทำไมฉันถึงวิ่งอยู่ที่เดิมมันลู่วิ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ
อืม
คือ มันแบบมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยคือฉันแบบ ไหลไปเรื่อยๆเลยอะ
อือหือ
อู้ อ๋อ เออเราเจอโครงกระดูกอะ
เออ วายน่ากลัว
ว้าวฉันว่าเธอตายไปแล้วเนี่ย ฉันน่ะ
ไม่ใช่ฉัน
ฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เล้งลี่นะ
ไม่ใช่เล็งลี่ไม่ใช่เล็งลี่ <laughs> ฉันคุยกับกระดูกอยู่
อ๋อ
กู๊ดบายนะ คุณโครงกระดูกเออ
แล้วทำไมเธอเป็นท่าแบบ
ฉันวิ่งอยู่ที่เดิมเนี่ยฉันไม่ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
บักบัก
ไม่ได้บักมั้งแต่ว่าตอนเนี้ยน่าจะกำลังโดนย่อยแบบไม่มีที่ที่จะได้ ว้าไปไหนก็ไม่รู้ไอ้ทำไมอะทำไมถึงอยู่ในท่อระบายน้ำอื้อหือปวดหัวอุ้ย <laughs> อะไรเนี่ยทำไมมันบักติดท่อระบายน้ำอย่างนี้
หัวเธอคงใหญ่เกินอ่ะ
หัวฉันติดอะทำไงดีอะหัวมันทะลุไปอีกใน อีกมิติหนึ่งเลยอะหัวมันทะลุไปในอีกมิติหนึ่งแล้วฉันจะทำยังไงดีอะ
<laughs>
โอ้โหดูสิ
แต่ฉันลงไปได้เรื่อยๆเลยนะ ทำไมหัวเธอติดอ่ะ
<laughs> จริงดิ <laughs> ไปเรื่อยๆของวันเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยมันมีแบบสูตรสูตรทำเค้กด้วยอะ
อือหือ
เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาทำกันอีกเนอะเออมันน่าสนุกเหมือนกันนะ
อือหือ
โห คือแบบฉันเป็นเค้กพาสเทลแล้วคือแบบว่าโอ๊ยตอนนี้ฉันอยู่ที่ท่อระบายน้ำแล้ว อ่ะฉันคงต้อง reset ตัวอุ้ยมันมีเอฟเฟกต์มาให้อัตโนมัติด้วยนะเนี่ยนี่ยังไม่ได้ตัดต่อเลยเลยอะโอ้ อันนี้อะไรอะโอ้โห เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่ตัว
ฉันออกมาแล้วนะ
ออกมาแล้วเหรอเป็นไงมั่ง่อะตัวเลอะ
ใช ตัวก็เลอะมากเลยอ่ะ
ตัวเลอะอึเลยเหรอ ตัวเลอะอุนจิเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เลอะเค้กนะแต่สีมันเหมือนอุนเจนะ
อ๋อ ก็ก็ก็เค้ก่เธอมันอบอบไง
ใช
เค้กเธอมันไปอบในเตาอบไงตัวมันเลยดำเธอต้องไปแช่แข็งมันถึงจะ
อือหือ อือหือ
ดีขึ้น ไหนมันมีเสียงเพลงมาเปียโนอะไม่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 มีโอเค
นั่นไงเจอกันแล้ว
อ้ายถึงเวลาต้องปิดแล้วแล้วโอ้ปิดปิดปิดเพลงติดลิขสิทธิ์หรือยัง <laughs> โอเค โอ้คุณโอโซนมาแล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะ
เอ้ย
อุ้ย
ทำไม
เอฟซี เห็นฉันในสภาพนี้ไม่ไหวเลยนะเนี่ย
<laughs> เอออยู่ในสภาพตัวเละนะ
หน้านี่แบบหืม
ตอนนี้เลงลี่ต้องกลับไปอาบน้ำที่บ้านนะศูนย์ทำเค้กที่นี่เขาไม่มีที่บริการให้อาบน้ำนะ
<laughs> เอาเหรอ
ไม่มีสงสัยเขาไม่ได้จ่ายค่าน้ำมั้ง เออก็เลยแบบไม่มีห้องให้อาบน้ำอะ
อืม
อ๋อมีอะไรทำอีกไหมเนี่ย ฉันถือช้อนส้อมขึ้นมาแล้วมันบอกว่า select a food to eat it อะ อ่ะงั้นก่อนจบแล้วต้องมีอีเวนต์พิเศษอะไรสักอย่างแล้วล่ะเล้งลี่นี่
หืม
ฉันน่ะจะลอง random ทุกอย่างดูนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะท่านผู้ชมเราจะลอง random ดู Oh my god what is this oh เออเออเล้งลี่ Did you see me ทำไมฉันเป็นแบบนี้ล่ะโอ้ทำไมฉันน่าเกลียดแบบนี้นะโอ้ สัตว์เลี้ยงหมีหมีน้อยทำไมเธอกลายเป็นสีแบบนั้นไปแล้วล่ะ หรือว่ามันจะเป็น peanut butter อ่ะ
อะไรเนี่ย
เออเอฟเฟกต์ peanut butter chip หรือเปล่าน่าจะใช่นะ
เหรอ
แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นแบบไหน คือตอนนี้ตัวก็แบบกำลังราดท็อปปิ้งนะทุกคนโอ้ยโอ้ยเครื่องเครื่องบดอ้าย ไม่ใช่เครื่องบดสิเครื่องทำเค้ก เฮ้ยพอเราสุ่มแล้วดูดิเรากลายเป็นเจลลี่อะ
หืม
เป็นแบบเค้กรส Jolly Bear
เธออยู่ไหนเนี่ย
เคยเคยกิน Jolly Bear บ้างอะ ฉันต้องถามเธอมากกว่าว่าเธออยู่ไหนเพราะว่าฉันหาเธอไม่เจอเลย <laughs> เอ้ยเออจริงด้วย
นี่ไงเนี่ย
<laughs> ตาถั่ว เฮ้ย เนี่ยฉันกลายเป็นเค้กเยลลี่อะ
เออฉันลืมไปเลยถ้าฉันไปชุบตัวอีกทีฉันจะกลับมาเป็นเค้กดีเหมือนเดิมไหมอะ
เค้กเยลลี่อะ
อืม
พอกลับถึงบ้านเสร็จแล้วเธอก็กินตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก็ไปอาบน้ำซะนะ
อือหือ
<laughs> เอออุ้ยปุ่มอะไรอะเขาบอกว่าห้ามกดปุ่มโอ๊ะ
เดี๋ยวฉันลองกดปุ่มดูไหมอะ ปุ่ม
ไม่ระเบิดเลยอะ
ฮ่า ตายเลย
อุ้ยฉัน เข้ามาในฟองเฉยเลยอะ ฟองเรนโบว์โอ้โห นี่คือโรงงานผลิตเค้กกันเหรอ โอ้ สุดยอดไปเลยอะโอ้เมื่อกี้ฉันได้เข้าไปแบบ เข้าไปในฟองสบู่แล้วก็แบบไปเจอแบบว่าโรงงานผลิตเค้กที่นี่แบบ สุดท้ายคือแบบนอกตึกมันเป็นแบบนั้นเหรอทำไมฉันไม่เคยเห็นนอกตึกทั้งที่ฉันเข้ามานอกตึก โอ้แปลกแปลกนะ โอเค เนี่ยมันมีห้องควบคุมด้วยนะเลงลี่เธอเห็นหรือเปล่ามันมีห้องควบคุมด้วยอะ
นี่ไงเล้ง
เลงลี่อยู่นี่โอเค
ใช่ ฉันกดปุ่มควบคุมอยู่เท่ไหมล่ะ
เอ้ยเท่อะมันมี topping select selection ด้วยอะ
อืม
selection นี่ selection อะไรล่ะ <laughs> โอ้ยเราสามารถเลือกได้ด้วยอะ เอาเป็นทาโก้ละกันนะ เนี่ย เราสามารถเลือกได้ด้วยอะเลือกไปทำไมก็ไม่รู้อะ โอเคแล้วก็อันนี้ขอเป็นอันนี้โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ว่ากดมั่วๆไปก่อนละกัน เอ้ยฉันโดนเก้าอี้ดูด <laughs> กดมันเมโลเล็กเรียกกดปุ่ม
อ้า
อุ้ย ครีมหลุดออกมาด้วยเลย
เหรอ
เออ
ฉันตายแล้วอ่ะ
ทำไมเลงลี่ตายง่ายอย่างนี้อ่ะ
ก็ไม่รู้นี่นาปุ่มมันเยอะอ่ะ
<laughs> กด gummy bear ไปก่อนละกันละก็ อันนี้ไม่ต้องกดละ เออมันมีอะไรทำอีกไหมเนี่ยโอ้ยฉันเห็นต้นไม้เป็นเค้กด้วย เห็นต้นไม้เป็นก้อนเค้กด้วยแล้วครับผู้ชม เอิมเลงลี่คือเอิม ฉันบอกแล้วไงว่าเธอห้ามกดปุ่มอ่ะเขาก็บอกไงว่า do not press แล้วเมื่อกี้เธอยังจะไปกดอีก แล้วนี่คืออะไร piano instrument เอิม เอิมคืออะไรนะ แล้วตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเหรอ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนี่นะ ก็งงอยู่ก็งงอยู่ว่าเขาให้เลือกทำไม โอเค ต้องถึงใกล้จะถึงเวลาต้องจบคลิปแล้วล่ะค่ะ อืม
เธออยู่ไหนเนี่ย
<laughs> หาไม่เจออีกแล้ววันวันก็ถามแต่เธออยู่ไหนเนี่ย เธออยู่ไหนเนี่ย เธออยู่ไหนเนี่ยอะไรเวลาแล้วมาเล่นเกมด้วยกันนะถามตลอดเลยว่าเธออยู่ไหนเนี่ยเธออยู่ไหนเนี่ย
ก็เธอวิ่งเร็วนี่นา
เอิ่มฉันอยากลองมา มาอีกรอบหนึ่งอะอยากลองมาแช่แข็ง เข้าห้องแช่แข็งอีกรอบ ดูซิว่าจะหนาวขนาดไหน แล้วร้อนอะ โอ้โห เข้าไปในกระเพาะแล้วแบบ คือน้ำย่อยมันแบบทำให้แบบร้อนอะโอ้โห หนาวจนเค้กข้างๆสั่นเลยเหรอลูกเอ้ย <laughs> เดี๋ยวระวังลูกเอ้ย <laughs> เดี๋ยวหัวชน โอเคโอเคเลิกสั่นแล้วเลิกสั่นแล้ว หรือว่าเราจะลองอบเป็น normal ดูอะ เอิ่มผมจะออกไปได้ไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเออลอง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  พาเข้าเตาอบแล้วก็ตัวไหม้นิดหน่อย เออ ตัวไหม้มานิดนึงอะก็แบบเอ้ยอุ่นอุ่นอุ่นกลายเป็นอุ่นเลย
ไปเป็นเค้กซะแล้ว
จริงเหรอ เออ
ตลกเฮ้ยอันนี้อะไรอะ ขึ้นไปได้ปะ เป็นผู้ควบคุม
อุ้ย เละเลยอ่ะ คือแบบบอกเลยว่าเละเลยนะ
ดูหน้าฉันดิ
เออ
หน้าตาทะเลน
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
ไปแล้วเหรอ
<laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เค้กเน่าเนี่ย บ๊ายบาย